ไม่อัปเดต แฟนทั้งกักตัว ASQ ทั้งตรวจโควิดซ้ำก็ยังโดนให้กักที่บ้านต่ออีกสิบสี่วัน ไม่อัปเดตในที่นี้ก็หมายถึงว่าหน่วยงานท้องถิ่นแต่ถ้าเกิดที่เพื่อนคนนี้เจอก็คืออสมที่เขามาตรวจคืออันนี้เป็นกระทู้จาก GoNoGuide แฟนฝรั่งนะครับอ่าก็คือแฟนของเขาก็กักตัวใน ASQ มาแล้วซึ่งปัจจุบันทางการเขาก็ได้ลดวันกักตัวอ่าถ้ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็สิบวันถ้าฉีดวัคซีนแล้วก็เจ็ดวัน แต่ว่าทางท้องถิ่นซึ่งเหมือนประเทศนี้มีมีกฎซ้อนกฎก็คือส่วนกลางกับท้องถิ่นเขาไม่โคกันหรือยังไงหรือท้องถิ่นเขาไม่เชื่อใจส่วนกลางหรือยังไงหรือว่าเราเป็นประเทศซ้อนประเทศมีประเทศเล็กอยู่ในประเทศใหญ่ฉะนั้นส่วนกลางจะว่ายังไงไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับฉันหรือฉันไม่เคยอ่านความคืบหน้าก็ไม่รู้เหมือนกันหรือฉันก็เป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ ว่ายังไงก็ตามการกักสิบสี่นี่แหละคือพระเครื่องที่ดีที่สุดคือน้ำมนต์ไล่ผีที่ดีที่สุด อย่างที่บอกอ่ะแฟนกักมาแล้วสิบสี่แล้วก็กลับมาบ้านก็มีบังเอิญมีรถตรวจพระราชทานมาพอดีตรวจโควิดให้ตรวจซ้ำอีกแล้วผลเป็นยังไงไม่รู้ แต่กักมาแล้วก็ไม่น่าจะเป็นลบอ่ะนะเอ้ยไม่น่าจะเป็นบวกอ่ะนะ ยังไงก็ตามสูตรเดิมยังคงมาก็คือกักต่อสิบสี่ ก็อันนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นทุกจังหวัดทุกพื้นที่หรืออะไรอย่างนี้นะครับคนที่ไม่เจอก็มีเพียงแต่ว่าไม่น่าเชื่อหัวข้อแนวนี้เราพูดมาหลายครั้งมากตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีวัคซีน ตั้งแต่เขายังเล่นเลขศูนย์เมื่อกลางปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ก็ยังคงมีอยู่ แล้วเชื่อว่ายังคงอยู่ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> คือเขาจะหายจิตตกโควิดกัน ก็เลยอยากแนะนำเพื่อนๆที่ตัวเองหรือว่าแฟนก็ตามที่กำลังจะกลับหรือตอนนี้กำลังกักตัวอยู่ก็ขอให้ ทางบ้านเขาลองไปคุยกับอสมหรือทางสาธารณสุขของท้องถิ่นนั้นหรือผู้ใหญ่บ้านหรือบลาบลาในอำเภออะไรก็ว่ากันไปว่าตกลงว่าเรากักมาแล้วเนี่ย ที่เอ่อ ASQ เอ แอล คิว ทั้งหลายเนี่ยวงเล็บเขารู้จักไหมเขาอาจจะไม่อัปเดตไม่รู้จักก็ได้นะอ่าซึ่งเขาได้มีการตรวจโควิดตอนกักตัวแล้วเชื้อโควิดก็มันจะอยู่แค่เจ็ดวัน นะใครกักสิบก็คือกักเผื่อมาแล้วใครกักเจ็ดก็คือเพราะฉีดวัคซีนมาแล้วมันก็ไม่มีแล้ว ฉะนั้นเราจึงต้องกักอีกไหมตอนมาอยู่ที่บ้าน ก็ลองถามเขาถ้าเกิดเขาบอกยังกักยังไงยังเล่นมุกนี้อยู่ก็ให้คุยกันก่อนหรือถ้ายังไงก็จะไม่ยอมก็มีบางคนมีวิธีว่ากักตัวเสร็จก็ไปที่อื่นต่อ เหมือนกับว่าไม่ได้มาจากต่างประเทศแล้วทีนี้ก็คือไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่แล้วก็บางคนก็ไม่กลับเข้าบ้านเลยก็ว่ากันไปหรือบางคนก็ไปเที่ยวเลยแล้วค่อยกลับเข้ามา ก็เหมือนกับมาจากจังหวัดอื่นไม่ได้มาจากกรุงเทพที่เป็นพื้นที่สีแดงอะไรเงี้ยนะครับ อันก็เลยจะชอบมีคำถามที่เพื่อนๆถามกันมาว่ากัก ASQ ต่อแล้วกลับบ้านทำไมยังต้องกักอีก เอ่อถ้าเป็นตอนก่อนที่จะมีระบาดเวฟสองเวฟสามเนี่ยนะ ก็จะบอกว่าเขายังงมงายกันอยู่ว่าคือไม่สบายใจ ก็เลยให้กักอีก แต่ตอนนี้คือพอระบาดแล้วปุ๊บกลายเป็นมีเพิ่มอีกหนึ่งเหตุผลก็คือกรุงเทพเป็นสีแดง นะแต่วงเล็บจังหวัดอื่นมาเข้ากรุงเทพไม่เป็นไรนะกรุงเทพไม่เคยจิตตกเลย <laughs> ถ้าลองจิตตกดูดีรับรองเจ๊งใช่ไหม กรุงเทพไม่มีกักตัวนะถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยมันจะไปกักที่ไหนอ่ะเออทำไมทีอย่างนี้ทำไมทำได้อ่ะอ่าแต่แต่จังหวัดอื่นนี่คือถ้ามาจากสีแดงอย่างกรุงเทพก็ต้องกัก คือคือไม่ใช่ทุกจังหวัดนะครับต้องลองไปเช็คดูแต่ว่าก็หลายจังหวัดอยู่สี่สิบสามจังหวัดนะที่เคยพูดข่าวไปอ่ะว่าเข้าจังหวัดเขาแล้วต้องกักตัว อันนี้ขอเริ่มเลยนะครับก็คือที่เพื่อนๆในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งที่เขามาโพสต์เอาไว้ เออเพื่อนๆคะไม่ทราบว่าแฟนของเพื่อนๆมาอยู่กับเราที่อำเภอบ้านเรามีอสมมาตรวจและให้กักตัวอีกไหมสิบสี่วันไม่อัปเดตเลยเขาเหลือสิบแล้วถ้ายังไม่ฉีดวัคซีน เออเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าเกิดคนที่เขาฉีดวัคซีนแล้วอะแล้วเขายังสิบสี่อยู่อีกไหมอะถ้ายังสิบสี่อยู่นี่มันเหลือเกินจะรับประทานจริงๆนะก็หมายความว่าต่อไปถ้าแม้แต่คนในประเทศฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ย เขาก็ยังจะกักอีกหรือเปล่าถ้ามีการแพร่ระบาด ก็เป็นไปได้อยู่นะ แล้วก็ พอกักมาแล้วก็คือมีให้ตรวจโควิดจากรถพระราชทานอีกไหมคือมันมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอรถพระราชทานตรวจโควิดเนี่ย เอ่อทางอสมบ้านเราเขาให้แฟนเราตรวจอีกรอบและเข้มงวดมากมาตรฐานสูงเนาะแม้กระทั่งในท้องถิ่นก็ตาม <laughs> แฟนว่าผลตรวจโควิดกับกักตัว ASQ ไม่ช่วยให้อสมทางบ้านเราสบายใจเลยเพราะว่ามาจากประเทศเสี่ยงสูงอังกฤษ สรุปกักตัวสิบสี่วัน มากักตัวกทมสิบสี่วันอันนี้คือเขากักมานานแล้วเหรอทำไมยังสิบสี่อยู่ อังกฤษนี่อยู่ในรายชื่อที่ได้กักสิบวันนะ มากักที่บ้านพะเยาอ่า เฉลยมาแล้วอยู่จังหวัดพะเยา อีกสิบสี่สรุปยี่สิบแปดวันหมดกันเวลา ครับคือเขาลงทุนตั้งเยอะตั้งแยะเพื่อจะมาประเทศนี้เพื่อมากักตัว แล้วก็หมดเวลาพอดีกลับบ้านต่อ ขังอยู่ในบ้านเหมือนเราเป็นตัวเชื้อโรคค่ะช่วยบอกหน่อยมีใครเหมือนคู่เราไหม มีเยอะไหมมีคอมเมนต์อยู่ เยอะเลยนะครับอันนี้อ่าต่อไปขอปิดชื่อนะครับที่เพื่อนๆในกลุ่มเขามาแสดงความคิดเห็นกันไว้ ขึ้นอยู่กับอสมของแต่ละพื้นที่นะคะตอนเรากลับจากต่างประเทศกัก ASQ ได้ใบรับรองแล้วอ่าพอพอจบการกักตัวแล้วก็จะได้ใบรับรองก็ถือกลับบ้านเกิดเลยค่ะก่อนกลับหนึ่งวันก็แจ้งไปที่อสมหมู่บ้านหรือทางผู้ใหญ่บ้านแต่อสมที่บ้านแค่มาสอบถามถ่ายรูปเอกสารที่ได้หลังกักตัวและให้ใบรายงานมาเขียนว่าในช่วงสิบสี่วันระหว่างอยู่บ้านได้ไปไหนบ้างแต่ไม่ต้องกักตัวค่ะ ต่อมาทางนี้อสมเดินมาบอกให้กักตัวถึงหน้าบ้าน <laughs> อะไรนะมาถึงหน้าบ้านให้กักตัวทั้งที่เราเพิ่งจะออกจากกักตัวและบินตรงกลับบ้านใบรับรองกักตัวก็มี เราว่าอสมบางคนยังเข้าไม่ถึงข่าวสาร บางทีจังหวัดไม่ได้แจ้งอะไรก็คิดกันเองว่าเข้ามาพื้นที่ต้องกักอีกคือเหมือนเขาโปรแกรมเอาไว้แล้วแล้วเขาก็ไม่ยอมอัปเดตโปรแกรม ไปรายงานตัวที่อนามัยหมอก็ขอแค่ประวัตินิดหน่อยไม่ได้พูดถึงการกักตัวอีกค่ะ ก็แสดงว่าปัญหาของอสมคือเราให้เขาเป็นคนตัดสินใจไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดเขาเกิดไม่อัปเดตขึ้นมาก็ ยังเป็นข้อมูลเก่า ก็เป็นคอมเมนต์นะครับใช่ค่ะน่าจะเข้าไม่ถึงข่าวสาร ตอบอีกว่านี่ตอกหน้าไปเลยค่ะว่าฉันแย่จนจมูกจะพังอยู่แล้วเธอเคยตรวจบ้างหรือเปล่าอสมบางคนก็ประสาทจุดๆๆแต่ถ้าเราไม่ไฟท์เขาก็จะบังคับเรากักตัว ครับก็นึกขึ้นได้ว่าประเทศเราหรือเราไม่ได้ไปโทษเขานะแต่เขาชอบบีบโดยที่เขาไม่รู้ตัว ฉะนั้นเราต้องสู้กลับไป ใช่ค่ะชักจะทนไม่ไหวแล้วแฟนแย่ตอนอยู่อังกฤษหกรอบที่กักตัวอีกสองรอบที่ตรวจนี้อีกหนึ่งรอบสรุปเก้ารอบรอบนี้คงต้องไฟท์แล้วค่ะแฟนมาหาก็ยากแสนลำบากยังต้องทรมานแบบนี้อีก ใช่ค่ะเราทำตามกฎกักตัวครบแล้วจะให้กักอีกทำไมซ้ำซากไม่ต้องทำอะไรกันพอดี อ่าคนนี้ที่แนะนำให้ไปที่อื่นส่วนมากจะให้กักอีกสิบสี่วันค่ะแนะนำช่วงนี้ให้อยู่และเที่ยวในหนึ่งจังหวัดเท่านั้นถึงจะมีใบตรวจก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเพราะกฎแล้วแต่ผู้ว่าจังหวัดนั้นเคร่งขนาดไหนเพราะเชื้อโควิดบางทีเป็นหลังจากกักสิบสี่วันอันนี้เนี่ยไอ้ประโยคนี้แหละ ไม่ไม่ได้หมายถึงเพื่อนที่เพื่อนคนนี้พูดนะไอ้ประโยคนี้แหละที่มันแบบ มันเหมือนอะไรอ่ะต่อให้คุณพูดยังไงก็แล้วแต่ฉันหูฉันรับได้แต่ในประโยคนั้นน่ะว่าหลังจากกักสิบสี่แล้วก็ยังเจอเชื้อได้อยู่แล้วก็จะเริ่มตาลาย แล้วหลังจากนั้นต่อให้มีคนให้เหตุผลยังไงก็ฟังไม่เข้าหูแล้วอย่างเงี้ย เอ่อก็มีคนมาตอบแต่บางทีเราเห็นคนในพื้นที่จากกทมมาเดินเล่นไม่กักตัวเลยเราเลยมีความคิดเห็นส่วนตัวว่าอสมทำงานแบบไหนกันนะจี้แต่คนที่มาจากต่างประเทศคิดว่าเชื้อโควิดสายพันธุ์อังกฤษ หรือก็อดทนเอาค่ะ คิดกับแฟนว่าถ้าเราไปยื่นเอกสารวีซ่าติดตามสามีก็เป็นว่าจุดประสงค์ที่ยอมทนลำบากก็คือจะเข้ามาเพื่อจดทะเบียนสมรสนั่นเอง ถ้ามีทะเบียนสมรสอะไรก็คงจะง่ายขึ้นอยู่ได้นานขึ้น ทางนี้อยู่บนเกาะค่ะไม่มีใครมายุ่งค่ะแถมเข้าไปคุยกับชาวบ้านได้อีกด้วยแต่ก่อนแฟนจะมาถึงเราได้ไปให้ข้อมูลอ๋ออ๋อเนี่ยเนี่ยถ้าเป็นกรณีแฟนมาใช่ไหมเราก็ต้องไปคุยถางทางไว้ก่อน เราให้ข้อมูลการตรวจว่าแฟนเราผ่านด่านอะไรมาบ้างกับผู้ใหญ่บ้านไว้ก่อนแล้วค่ะ แต่เอาจริงๆนะคะที่นี่ไม่มีใครสนใจหรือทำท่ารังเกียจเลยเพราะแกเป็นประชากรอพยพทุกปีอยู่แล้วชาวบ้านคุ้นเคยกันดีแม่ ก็คนรู้จักกันอยู่แล้วก็คงง่ายเนาะ อ๋อแต่เจ้าของโพสต์ที่โดนกัก แล้วกักอีกก็บอกว่าทำเช่นกันค่ะก่อนแฟนจะมาถึงก็ให้ข้อมูลล่วงหน้าอย่างดีชาวบ้านทางนี้เข้าใจค่ะน่าจะขาดความรู้มากทางอำเภอเชียงคำที่เราอยู่ <laughs> คือให้ข้อมูลแค่ไหนพอเข้ามาถึงก็จิตตกอยู่ดี ต่อมาแล้วแต่พื้นที่ค่ะว่าเคร่งมากแค่ไหน การเดินทางข้ามจังหวัดมีให้กักตัวอีกแม้แต่คนไทยครับ ตอนนี้เจอเท่าเทียม เอ่อ คนไทยก็โดน มีคนที่รู้จักเราแถวแถวอีสานใต้ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา ถ้าพื้นที่ของคุณมีคำสั่งให้กักตัวเพิ่ม ลองให้อสม.เอาคำสั่งเป็นลายลักษณ์อักษรมาโชว์ถึงจะทำตาม อ้อใช่พูดปากเปล่าไม่ได้นะ ถ้าเข้ามาแล้วต้องกักเพิ่มก็ต้องเอาคำสั่งมาดู อ๋ออ๋อนี่ เมื่อกี้ไม่เข้าใจตัวย่อ ปสดจุดมาก บางทีเรามีน้ำโห เพราะว่าเขาไม่มองเอกสารแฟนเราเลย อ่านไม่ออกเปล่า อ๋ออ๋อมันคงเป็นภาษาไทย เลยประมาณว่าใบตรวจรับรองโควิดที่แฟนเราเข้าร่วมโรงแรมกักตัวไม่มีผลอันใดเลยกับอสมทางเชียงคำ งงกับความปสดจุดค่า นี่คือเหตุผลหนึ่งถ้าแฟนกักตัวเสร็จ น่าจะไปเที่ยวจังหวัดที่มีทะเลก่อนสักสองเดือนค่อยกลับบ้าน แต่ดูดูแถวบ้านก็ไม่เข้มงวดขนาดนั้นนะคะ แต่มาสอบถามข้อมูลถ่ายเอกสารและเขียนรายงานส่ง ยังไงก็ต้องมีขั้นตอนอยู่ดีนะ ก็สุดท้ายนะครับ ของเจ้าของโพสต์เองเขาก็โพสต์ยาวมากเลยอันนี้ เอ่อ ตื่นเช้ามาค้นหาเบอร์โทรผู้ว่าจังหวัด โทรหาผู้ว่า ผู้ว่าก็โยน อ้อไม่ใช่พูดเอง ให้โทรหาสาธารณสุขอำเภอ เราคุยทุกอย่าง หัวหน้าประจำสาธารณสุขอำเภอขอโทษ และจะโทรหาประธานอสม โอ้ ให้ความรู้ใหม่ หมายถึงว่าไม่อัปเดตไง จะโทรหา สุดท้ายโทรหาปลายทาง เอ่อ เราขอชื่อหัวหน้าคนที่เราคุยด้วยเลย ค่ะ เผื่อประธานอสมโทรมาหารือ เราจะได้เอาชื่อ หมายถึงว่าคนที่บอกว่าจะไปอัปเดตให้เนี่ยนะ เอาชื่อเขามาเลย ก็จะได้ไปบอกไอ้ที่อสมเนี่ย หรือถ้ายังคุยกันไม่รู้เรื่องอีกก็เดี๋ยวจะให้โทรหาหมอนี่เลย สบคนี่เลย ที่เขาประกาศอยู่เนี่ยนะ ให้ลดวันเนี่ย ทำไมคุณถึงไม่ลดตามที่เขาพูด เขาขอโทษเป็นการเข้าใจผิดประสานงานผิดค่ะ สรุปนะคะ เข้าใจผิดในเรื่องการสื่อสารแต่เราเสียเวลากักสิบสี่ เป็นเรื่องปกติครับของ บ้านเรา แต่ก็จะเป็นประโยชน์กับคนรุ่นหลัง วงเล็บยังมีอีกสักกี่คน <laughs> ของที่จะพาแฟนมาอยู่ในพื้นที่นั้น ตอนนี้ประธานอสมคนที่ให้เรากักตัวโทรมาขอโทษ และยกเลิกให้เรากักตัว คือมาขอโทษตอนวันที่กักวันที่สิบสี่หรือเปล่า และยกเลิกการไปตรวจลดโควิดพระราชทานด้วยค่ะ ได้ออกไปกินข้าวซอยสักที เพื่อนคนไหนมีปัญหาแบบเราอย่างแรกเลยโทรหาผู้ว่าประจำจังหวัด และโทรไปหาสาธารณสุขอำเภอ แล้วสาธารณสุขอำเภอจะคุยกับประธานอสมประจำหมู่บ้านเราอีกที ให้ข้อมูลเผื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแฟนฝรั่งทุกท่าน ครับ ก็เป็นประโยชน์มากก็คือยังไงไปคุยกับหัวบนสุดก่อนเนาะ แล้วหัวบนสุดจะได้สั่งเป็นชั้นๆลงไป นะครับ ตอนนี้เพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์คล้ายๆกันว่ากักตัวแล้วใน ASQ เอ แอล คิว แล้วกลับบ้านยังต้องกักอีก พยายามอธิบายไงเขาก็ไม่ยอมเข้าใจก็มีวิธีการกันยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ